อ่ะสวัสดีนะครับผมทุกคนเนาะก็ วันนี้ผมจะมาคุยกับทุกคนเรื่องบ่อเขียว ทุกคนเคยประสบปัญหาบ่อเขียวกันไหมครับ บ่อเขียวเนี่ยก็คือน้ำในบ่อเป็นสีเขียวนะครับ มันเกิดจากอะไรเกิดจากแสงแดดนะครับ บ่ออยู่กลางแจ้งแดดจัดตะไคร่น้ำ โตไวทำให้มันเป็นสีเขียว อุณหภูมิปริมาณปลานะครับ นี่ก็มีผล เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องวิธีการแก้ปัญหา น้ำในบ่อขุ่นเขียวนะครับ ว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอะไรบ้างสำหรับวิธีแรกนะครับ ก็จะเป็นการใส่หลอด ยู วี ในบ่อเนาะหลอด ยู วี ก็จะมีหลายขนาดนะครับ เป็น สิบ วัตต์ ยี่สิบ สี่สิบ วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปเลือกซื้อตาม ขนาดบ่อนะครับ ให้มันเหมาะสม การใส่หลอด ยู วี เนี่ยก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะ ผลดีคือตะไคร่น้ำตายฆ่าเชื้อโรคนะครับ น้ำใสไว แต่ว่าใช้ไปนานๆเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อตานะครับ ถ้าเกิดเรา มองนานๆเนี่ยตาอาจจะบอดนะครับผม แล้วก็เป็นอันตรายต่อตัวปลาด้วยนะ ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการใส่จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ใส่ในช่องกรองนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อช่วยย่อยอ่าพวกขี้ปลาช่วยย่อยในบ่อกรองก็จะช่วยให้น้ำในบ่อเราเนี่ยใสขึ้น ซึ่งจุลินทรีย์นะครับก็จะมีหลายแบบนะ มีทั้งแบบผง มีทั้งแบบน้ำนะครับ นี่ก็ไปหาเลือกซื้อกันเอาเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาใช้จุลินทรีย์แบบน้ำกัน เป็นจุลินทรีย์ของ Mizunamsai นะครับ เป็นมิสุเคลียร์แบบ water drop นะครับ แต่จริงๆแล้วแบบน้ำเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะต่อการ ใช้ในตู้ปลามากกว่านะ เพราะว่าในบ่อเนี่ยถ้าเกิดใช้แบบน้ำเนี่ยคือมันจะเปลืองนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาใช้แบบน้ำให้ทุกคนดูกันว่าประสิทธิภาพของตัวนี้มันจะเป็นยังไง อ่ะ นี่ครับอุปกรณ์ก็มีน้ำแก้วหนึ่งมีจุลินทรีย์ของ Mizunamsai แล้วก็ช้อนนะครับสำหรับอัตราส่วนก็ใช้อยู่ที่ สิบ ซีซี ต่อน้ำหนึ่งตัน บ่อผม สิบสอง ตันนะครับ ก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ก็ หนึ่งช้อนนี่ก็ประมาณ สิบห้า นะครับ ใช้อยู่ สิบ ช้อนนะครับ ผมขอเทเอานะ ผมไม่อยากหยดเพราะว่ามันจะช้านะครับ ก็เทลงไป สอง สาม สี่ สี่ช้อน ห้า อ่ะผมใส่สักห้าช้อนนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยบ่อมันก็ยังไม่ค่อยขุ่นเขียวนะ เพราะว่าผมก็ล้างบ่อกรองแล้วก็ปลาก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งการใส่จุลินทรีย์เนี่ยมันก็ทำให้ปลาเราสดชื่นด้วยนะ มันจะทำให้น้ำใสคุณภาพน้ำดี แต่ว่าน้ำใสอย่างเดียว ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ มันต้องอยู่ที่คุณภาพน้ำเนาะ บางทีน้ำเขียวอาจจะดีกว่าน้ำใสก็ได้นะ มันอยู่ที่คุณภาพน้ำ มาเราได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาเทลงในบ่อกรอง ซึ่งในบ่อกรองนะครับ เราก็จะเปิดออกซิเจนไว้นะ เดี๋ยวเขาจะไหลไปรวมกันเองนะครับ นี่เราก็จะเทลงไปนะครับ แล้วก็เปิดออกซิเจนเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงจุลินทรีย์ไว้ในนี้ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วการใส่จุลินทรีย์ในบ่อ เพื่อทำให้ปลาเนี่ยสดชื่น แล้วก็น้ำใสไม่ขุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ มิสุเคลียร์ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ด้านล่าง หรือติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ผมมาบอกวิธีการแก้ปัญหาน้ำเขียวของผู้ชมท่านใดที่เลี้ยงปลาแล้วมีปัญหานะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ เพราะว่าหลอด ยู วี หลอดนึงก็แพงนะ หาซื้อจุลินทรีย์มาใส่ก็ก็ work นะครับ ก็ถือว่า work อยู่นะ โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตปลาคาร์ฟให้เรื่อยๆนะครับผมก็รอติดตามกัน แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub ไวๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ